บทที่หก ผู้ช่วยศิษยาภิบาลพวกแรก ในคราวนั้นเมื่อศิษย์กำลังทวีมากขึ้นพวกกรีกบ่นติเตียนพวกฮิบรูเพราะในการแจกทานทุกๆวันนั้น เขาเว้นไม่ได้แจกให้พวกแม่ม่ายชาวกรีก ฝ่ายอัครสาวกทั้งสิบสองคนจึงเรียกบรรดาศิษย์ให้มาหาเขาแล้วกล่าวว่า ซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่ เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งเขาไว้ดูแลการงานนี้ ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและสั่งสอนพระวจนะเสมอไป คนทั้งหลายเห็นชอบกับคำนี้ จึงเลือกสเทเฟน ผู้ประกอบด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับฟิลิป โปรโคลัส นิคาโน ทิโมน ปาเมนัส และนิโคลาวชาวเมืองอันทิโอก ซึ่งเป็นผู้เข้าจารีตฝ่ายศาสนายิว คนทั้งเจ็ดนี้เขาให้มาอยู่ต่อหน้าพวกอัครสาวก และเมื่อพวกอัครสาวกได้อธิษฐานแล้วจึงได้วางมือบนเขา การประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้น และจำพวกศิษย์ก็ทวีขึ้นเป็นอันมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตเป็นอันมากก็ได้เชื่อฟังในความเชื่อนั้น สเทเฟนถูกกล่าวหาและเผชิญหน้ากับความตาย ฝ่ายสเทเฟนประกอบด้วยความเชื่อและฤทธิเดชจึงทำการมหัศจรรย์และการอัศจรรย์ใหญ่ท่ามกลางประชาชน แต่มีบางคนมาจากธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของพวกลิเบลตินมีทั้งชาวไซรีนชาวอเล็กซานเดอร์กับบางคนจากซิลิเซียและเอเชียได้ลุกขึ้นพากันมาไล่เลียงกับสเทเฟน คนเหล่านั้นสู้สติปัญญาและน้ำใจของท่านเมื่อท่านกล่าวแก่เขาไม่ได้ เขาจึงลอบปลุกพยานเท็จว่าเราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทต่อโมเสสและต่อพระเจ้า เขายุยงคนทั้งปวง และพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมาจารย์แล้วเข้ามาจับสเทเฟนแล้วนำไปยังสภา ให้พยานเท็จมากล่าวว่าคนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์นี้ และพระราชบัญญัติไม่หยุดเลย เพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตนี้จะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสให้ไว้แก่เรา พวกสมาชิกสภาต่างเพ่งดูสเทเฟนเห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์